อย่างใบนี้นะมาจากภาคใต้เลยนะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะนี่ อันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ1นิ้วสอดนะครับ1นิ้วสอด1นิ้วกระดิกได้นะครับอันนี้ใช้งานได้จริงไม่โขกเก๋งนะนี่แต่ว่าถ้ามันทุกหนักนี่ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งการตกซิ่งนะครับนี่พี่เขาก็มาจัดการตกซิ่งด้วยนะมาจากไหนนะพี่
มาจากยะลาครับ
ยะลานะ3ชายแดนภาคใต้นะครับมาไกลนะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะครับยอมใจลูกค้านะครับมาจากไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับช่วงนี้นะครับผมอย่างใบนี้นะมาจากภาคใต้เลยนะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะนี่ พี่เขามาจัดเป็นทรงหัวซิ่งนะครับหัวซิ่งท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับไกลแค่ไหนก็ต้องมานะครับบอกแล้วนะครับผมนี่จัดให้พี่เขาไปหล่อๆเลยไปนี้เป็นงานบิ้วนะบอกไว้ก่อนนะนี่ครับงานบิ้วเราก็ประมาณนี้นะครับจัดให้หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ ใบนี้1นิ้วสอด อันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ1นิ้วสอดนะครับ1นิ้วสอด1นิ้วกระดิกได้นะครับอันนี้ใช้งานได้จริงไม่โขกเก๋งนะนี่แต่ว่าถ้าบรรทุกหนักนี่ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งถ้าว่าบรรทุกหลายตันก็ระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าบรรทุกไม่เยอะนะ กำลังสวย1นิ้วสอดกระดิกได้นี่กำลังสวยนะครับสำหรับรถแคปนี่ครับมาดูท้ายกันบ้างนะครับนี่ท้ายครับไม่พลาดแน่นอนนะครับไม่ว่าลูกค้าจะมาจากไหนนะครับหรือว่ามากี่ท่านกี่คนไม่มีพลาดนะครับท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับ <laughs> นี่ซูมไปดูหน่อยนะครับแผ่นกล้องไปดูหน่อยท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับ พี่เขามาไกลเพื่อสิ่งนี้นะครับผมนี่ครับท้ายซิ่งทรงเว้านะนี่ครับไฮไลท์ที่ยังไม่ลืมนะครับผมนี่ยังไม่ตกเทรนนะครับนี่ก็คือการตกซิ่งนะครับนี่พี่เขาก็มาจัดการตกซิ่งด้วยนะขอบคุณพี่คนนี้มากนะครับภายในเราก็จัดเต็มให้แบบนี้ใส่มาตรให้เต็มแบบนี้เลยทุกคันนะครับเน้นมาตรฐานนะนี่ครับขอบคุณคุณพี่ตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่พี่เขามาจากไกลๆเลยนะมาจากไหนนะพี่
มาจากยะลาครับ
ยะลานะ3ชายแดนภาคใต้นะครับมาไกลนะต้องยอมใจลูกค้าตอนนี้ก็คือลูกค้ามากันไกลมากนะครับ3ชายแดนภาคใต้แม้กระทั่งภาคเหนือนะครับ เชียงรายลำพูนมานะครับผมต้องยอมใจเลยไกลแค่ไหนก็ต้องมานะครับขอบคุณพี่คนพี่ท่านนี้มากครับขอบคุณมากครับพี่ครับจัดไปงานหล่อๆอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับผมฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับผมมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากครับ งานตึงๆเนี่ยครับท้ายซิ่งหล่อๆ